สอนทำ Event Halloween สองพันยี่สิบสี่ ใน City Banna ซึ่งจะมีสอง quest นะครับ และแต่ละ quest จะได้รับของไม่เหมือนกันนะครับ quest ที่หนึ่งให้มารับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ จุดที่หนึ่งหน้าตลาดน้ำ จุดที่สองหลังโรงเรียน จุดที่สามและจุดที่สี่หลังโรงพยาบาล จุดที่ห้าในวัดบ้านนา จุดที่หกหลังวัดบ้านนา จุดที่เจ็ดหน้าวัด จุดที่แปดและจุดที่เก้าหน้ามหาวิทยาลัยการช่าง จุดที่สิบหน้าร้านน้ำสมุนไพร จุดที่สิบเอ็ดและสิบสองหน้าบ้านกำนัน จุดที่สิบสามร้าน เค เอฟ ซี จุดที่สิบสี่หน้าธนาคาร จุดที่สิบห้าหน้าร้านข้าวมันไก่ จุดที่สิบหกให้ขับรถไปตามถนนตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายไปหาออปปี้นะครับ ให้กระโดดออปปี้ไปถึงจุดสิ้นสุดเลยนะครับ พอเก็บเสร็จแล้วให้กดตัว อี นะครับ จุดที่สิบเจ็ดหน้าสนามบิน จุดที่สิบแปดหลังร้านขายรถข้างร้านกันช็อป จุดที่สิบเก้าหน้าสถานีตำรวจ จุดที่ยี่สิบในสถานีตำรวจ พอหาครบยี่สิบอันแล้วให้ไปส่ง quest นะครับ ถ้าทำสำเร็จจะขึ้นว่า mission นะครับ แล้วก็สามารถเอารถฮาโลวีนมาขับเล่นขับหนีตำรวจได้เลยครับ quest ที่สองจะได้รับ item อันนี้นะครับ ให้ไปตรงเรือแล้วก็ขึ้นเรือเลยนะครับ โดยการกดตัว อี นะครับ หลังจากนั้นให้ไปคุยกับคุณลุงที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ หลังจากเสร็จแล้วให้เดินตามมาเลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบ้านนะครับ พอเราเดินมาถึงแล้วให้ไปใต้บ้านแล้วหยิบกุญแจที่อยู่ใต้บ้านก่อนนะครับ ซึ่งกุญแจแต่ละคนสีจะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอากุญแจไปเปิดประตูบ้านเลยนะครับ พอเราเปิดประตูเสร็จแล้ว ให้เรารีบเดินตามหาคุณลุงเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราคุยกับคุณลุงนะครับ พอเราคุยกับคุณลุงเสร็จให้เราเปิดประตูเลยนะครับ แล้วต้องรีบหาน้ำแดงนะครับ ซึ่งต้องหาน้ำแดงให้ครบแปดขวดนะครับ พอหาครบแล้วให้เดินตามผมเลยนะครับ หลังจากที่เราออกจากบ้านมาแล้ว ให้เราเดินไปที่วัดนะครับ แล้วก็คุยกับพระที่อยู่ในวัดนะครับ เวลาเดินให้ระวังด้วยนะครับ พอเราเดินมาถึงวัดแล้ว ให้เราคุยกับพระเลยนะครับ ต้องหาหม้อผีให้ครบนะครับ แปดอันนะครับ เหมือนเดิม หลังจากหาครบแล้วให้เอา quest ไปส่งนะครับ พอหาครบแล้วจะได้ item นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้มีผู้ที่รับชมคลิป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้ติดตาม ฝากติดตามกันด้วยนะครับ